หลายบ่อ้าย ได้หลายบ่ ให้เบิ่งได้
พี่น้อง
อ๋อ พอได้แกง
ដាក់หมู ដាក់หมูเลย นู่นให้
ของอร่อย สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เข้าป่าหาเก็บเห็ดครับผม นี่ครับพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ ครับ หม่องนี้เกิดหลายอยู่พี่น้อง มีแต่ดอกตูมๆ เลยครับหม่องนี้ ทั้งตูมทั้งบานครับผม อันนี้เปื่อยแล้ว หม่องนี้หม่องเดียว ได้พอแกงแล้วครับผม ไปหาหม่องใหม่ต่อครับพี่น้อง อันนี้บาน ใกล้สิเน่าแล้วครับ ยังเอาได้อยู่ครับผม โอ้ หลายอยู่ครับ หลายอยู่ พอได้แกงอยู่ครับ พอแต่ได้แกงอยู่ครับผม โอ้ เตะหักหมดเลย หม่องนี้ก็หลายครับพี่น้อง มีทั้งดอกตูมดอกบานครับผม ดอกนี้ก็แก่แล้ว เน่าแล้ว ดอกงามๆ ครับพี่น้อง หลายบ่อ้าย ได้หลายบ่ ให้เบิ่งได้
พี่น้อง
อ๋อ พอได้แกง
ដាក់โม ដាក់โมเลย เออ นู่นหอย เออ เออ
ของอร่อย ว่า ดอกเจริญเองแต่เวียละลุย แค่เนาะ กลับบ้านก่อนครับพี่น้อง ส่ำนี้ก็ได้พออยู่พอกินแล้วครับ ได้พอแกงแล้วครับผม มื้อหน้าจั่งมาหาใหม่ครับ มาฮอดบ้านแล้วครับพี่น้อง ผลงานมื้อนี้ครับผม พอแต่ได้ต้มอยู่ครับ พอแต่ได้ต้มได้แกงอยู่ครับพี่น้อง